ลืมมาหมอเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีทุกๆกำลังใจครับ นี่ ได้พาน้องชายครับ ไปตัดอ้อย ก็เอาให้เนี่ย แม่วงเดือน กับบุญเหลือด้วยครับ เนี่ยครับ น้องบุญเหลือครับ อ้อยครับ
โทรศัพท์ป้าไว้ไหนก่อนขอตู้
นี่แม่วงเดือนครับ อืม วงเดือนอันนี้หนู หนูบุญเหลือ อืม บุญเหลือครับ ยังไม่ได้ฝึกได้อะไรเลยครับ ตัวนี้ โอ้โห ดูคายโชว์เลยครับ บุญเหลือครับ อ้อยครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยครับ จุ๊บหน่อย บุญเหลือครับบุญเหลือ
จานี่มาคุยด้วยแล้วก็จ่าก็แบบ
อืมอืม กินใจเย็นครับ ไม่มีใครแย่งกินหรอกครับ บุญเหลือ เอาให้หนูอะไรวันนี้ นี่เอาให้หนูและอ้อยเนี่ย แบ่งกันกับโมเมครับ ก็แบ่งไปให้แม่มาลัยทองด้วยครับ ครับ พาน้องชายครับ น้องชายก็เลี้ยงนี่ครับ เลี้ยงแม่วงเดือนครับ กับบุญเหลือครับ เป็นเจ้าเดียวกันครับ เจ้าของเดียวกันกับโมเมกับไอ เจ้าของเดียวกันกับโมเมกับแม่สาว กับบักจอยครับ ครอบครัวผมมีแต่คนเลี้ยงช้างครับ เป็นควานช้างครับไม่ใช่ช้างตัวเองนะครับ นะครับ น้องชายเลี้ยงให้เขาครับ เลี้ยงให้เท่าแก่ <laughs> คนหนึ่งหมู่บ้านนะครับ พี่ชายก็เลี้ยงแม่สาว ผมคนผมเป็นคนที่สองก็เลี้ยงน้องโมเมครับ นี่ครับ น้องชายก็เลี้ยง นี่ครับ แม่วงเดือนกับ ไอ้บุญเหลือ อันนู้นไอ้น้องสะใภ้ครับน้าสะใภ้ ก็เลี้ยงทั้งครอบครัวครับ นี่บุญเหลือครับ ตัวว่าเลย
โอ้หลังอ๋อขบวนป่าบุ
อันนี้น้องบุญเหลือ โอ้อ้อยอ้อยลำใหญ่ครับ ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ยครับลำลำใหญ่ อ่าอ่าจ๋าก่อนครับ ไม่สวยเลยจ๋าสวย ดังๆจ๋าดัง เอออ่ะ ลำใหญ่ครับ อ้อย โอ้โห น่าจะอร่อยครับ เอ๊ะดูครับ สัญชาตญาณช้างนะครับ อย่าว่าตัวไหนแล้วแต่ครับ ชอบแย่งลูกกินครับ ผมสังเกตดู หลายๆเชือกครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แม่ช้าง แต่ว่าเชือกไหนก็แล้วแต่ชอบแย่งลูกกินครับ นี่ครับ ดู เห็นไหมเหมือนแม่สาวแม่แป้งเนื้อตัวไหนก็แล้วแต่ครับ ที่ผมเคยสัมผัส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่แม่ เป็นสัตว์ใหญ่ก็ที่ชอบแย่งลูกกินครับ ช้างครับ เป็น เป็นสัตว์ใหญ่ที่ชอบแย่งลูกกินครับ บุญเหลือ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะให้ใหม่ครับ ตุนอาหารไว้ครับช่วงนี้ ต้องตุนอาหารไว้ครับ ตุนอาหารไว้โรคโควิด <laughs> ใช้อย่างอีกประมาณ ได้เนี่ยอาหารนี่ก็ประมาณได้ สามวันครับสี่อย่างมากก็สี่วันครับค่อยไปตัดครั้งหนึ่งครับ อ่ะเหลืออ่ะอ่ะ เออ เอ๊ะอย่าแย่งลูกอีกนะเนี่ยแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปะนั่นนั่นนั่นดูครับ ชอบแย่งลูกกินครับช้างเนี่ย แม่วงเดือนเนี่ย แย่งหนูทำไม มันเหลือว่าแย่งหนูทำไมคุณแม่ ดู หนูกินครับอ่ะ ตัวใหญ่ครับพ่อพันธุ์ก็ใหญ่ครับแม่พันธุ์เขาก็ใหญ่ก็เลยรูปร่างลักษณะจะจะใหญ่หน่อยครับบุญเหลือ ถ้าไปเปรียบเทียบกับน้องจอยเราจะแตกต่างกันเยอะครับ เนี่ยเป็นพี่ เป็นพี่หรือเป็นน้องไอ้ดาวมงคล ไม่กี่วันนะครับเนี่ยสี่ห้าวันครับเกิดเดือนเดียวกันครับ เกิดเดียวกันเดือนเดียวกันครับ กับดาวมงคลครับเดือนเดียวกันห่างกันแค่วันครับ ปีเดียวกันเดือนเดียวกันครับห่างกันแค่วันไม่กี่วันครับประมาณสี่ห้าวันนะครับ กับดาวมงคลครับ บุญเหลือ แต่ผมดูแล้วน่าจะตัวสูงกว่าดาวมงคลครับ ตัวสูงตัวใหญ่กว่าครับแต่ดาวมงคลจะได้จำมั่ม <laughs> ดาวมงคลครับ แต่ดาวมงคลเขาไปถึงไหนต่อถึงไหนแล้วครับ ก็คือเรื่องการฝึกการสอนครับการหัดการฝึกการสอนอะไรหลายเรื่องหลายอย่างดาวมงคลไปไกลไปได้ไกลแล้วครับ เพราะว่าตัวนั้นแม่เขาไม่ค่อยหวงแล้วจะฝึกง่ายครับ แต่ตัวนี้แม่เขาหวง พอหวงปุ๊บการฝึกการสอนก็จะยากครับก็เลยรอรอ รอเอาเข้าเรียนครั้งเดียวเลยครับออกจากแม่ครั้งเดียวเลย จะได้ง่ายครับ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ก่อนครับ
มาเก็ตนานแล้วอยู่เลย มึงมาปลายกินเนี่ย
เออ เออเออ แม่วงเดือนกินเยอะๆครับเอ๊ะนั่นดูชอบแย่งลูกกินครับพูดยังไม่สุดคำนะครับ อืมโน่นี่ จะไปไปปอนไงนะ
ให้นะ
เออต่อเลย
โอ้ยสบายมากต้องให้
เออหอยวางเป็นอันตะ
มันเน่าฮะ
ว่านัดโนจิตัดไม่โดนขึ้นแล้วนี่ล่ะเต้นหรอ
เออมันเน่าสุฮะเพื่อไปหูขึ้นโดนแห่แล้ววะ เอาพี่
แล้วความประกอบดี ป๊อปนะประกอบประกอบแล้วก็มากระตัวเอง
เอาป้อมนะ
เออ
แล้วก็ตัวผู้บ่ตัดตัวอยู่ขา
ไอ้เราก็วางแผนการกินได้สี่วันห้าวัน อันนี้ก็จะแบ่งไปให้น้องโมเมครับ น้องโมเมกับแม่ไม้ทองครับ
ให้สบายพูด
เอแซมไอ้ตึนบาบาบาโดนวินของสายกัดก็ตุตึนมือที ไอ้ตึนตึนลงไหม เออ
เอาให้เพลงเรายุ่นบอกว่า
จะให้น้องเอาไว้อีกเพราะว่าโมเม
ดูคนหันเอง มันไม่ยาก
โมเมเมื่อวานผมก็ไปตัดไว้แล้ว
เอ๊ะ
<laughs> ป้า ใจเย็นเดี๋ยวจะโยนให้กิน
นะมันจัดยังไง
นี่
ไอ้ตัวแต่พระพุทธเจ้านะ
น้องบุญเรือเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะเล่นตัวนี้ แม่วงเดือน เออเยอะ
นะครับเลือก
อ่า อ้อยครับมีหญ้ามีสับปะรด
ลมมันห้อยน้อยเลย
สามอย่างสี่อย่างครับ กินเยอะๆครับอืม ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเอ่อช้างสุรินทร์เราเป็นช้างที่
เราลงมาไม่เยอะ
เป็นช้างที่แบบเลี้ยงแบบพื้นบ้านครับ เลี้ยงแบบพื้นบ้าน เลี้ยงแบบ วิถีชีวิตชาวสุรินทร์ครับช้างสุรินทร์สังเกตดูหลายๆเชือกครับ สังเกตดูหลายๆเชือก ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ให้กำลังใจ ช้างสุรินทร์เราครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกครับทุกๆกำลังใจที่ ที่ดูที่ชมที่คอมเมนต์มา หลายๆคน ก็ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ช้างไว้ครับช้างสุรินทร์เรา ทั้งทั่วประเทศแล้วครับคำว่าช้างครับ ใครที่รักช้างก็ขอบคุณมากขอบคุณเลยขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี หรือพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับไทยๆที่รักช้าง ต้องขอบคุณและขอบคุณอีกครับ ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองครับ อืมสัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเป็นสัตว์ที่ยิ่งดูยิ่งน่ารักครับช้างครับยิ่งตัวเล็กยิ่งโอ้โห น่ารักไปใหญ่เลยครับ
กลัวกูอู้ยิงยากหลายยาปาตนามุตนาเนี่ย
นี่บุญเหลือ งาเริ่มออกแล้วครับสองข้าง
บนลุนเกี่ยวกับบนลุนเกี่ยวกับบุญมุดีนะ
สองกิ่ง
โอ้
บุญเหลือ บุญเหลือครับ แล้วหนูคายทำไมเนี่ย กินเยอะๆหนูคายทำไมครับ จุ๊บ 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 จุ๊บหน่อยดีครับ เนี่ย เขาเรียกว่าคายไปคายมาเขาเรียกว่าติดนิสัยนะครับช้าง เหลือ ครับอืมเอาอีกไหม เอาให้หนูกินแล้วเนี่ย กาแฟ อ่ะ โอ้ว่าจะให้หวัดดีเขายังหวัดดีไม่เป็นครับดูคายโชยอีก ทั้งทั้งที่อ้อยไม่แข็งนะครับ แต่เขาเรียกว่า ติดนิสัยครับเพราะว่าเขาเอ๊ะดูแย่งแย่งจากปากลูกดูครับ
อี
ดูดูครับดูนี่แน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 ่ดูครับ
เบ้
เป็นเป็นสัตว์ที่ชอบแย่งลูกกินครับ
เออนะอยู่บนพื้นเนาะไหน
ช้าง ผมสังเกตดูหลายๆเชือกที่ผมไปสัมผัส ตั้งแต่แม่สาวหรือเชือกไหนก็แล้วแต่ครับ เป็นสัตว์ที่ชอบแย่งลูกกินครับ ไม่เอื้อเผื่อไม่เอื้อเผื่อแผ่ให้ลูก ไม่เหมือนกับไก่ครับ ไก่นี่กุ๊ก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 ให้ลูกกินก่อน แต่ช้างนี่ดูครับ อืม
หมอเจียมหมอเตี้ยดึงเจียมเลย
อืม เหมือนกับนกเหมือนกันครับ นกก็เอาอาหารมาป้อนลูก
ป้อนลูก
อืม แต่ช้างนี่ไม่ได้เลยครับ ผมเห็นแม่สาวตอนที่ อยู่กับโมเมครับ
เอ๊ะ
หลายๆครั้ง เขาดึงหาง แบบผมกองหญ้าไว้ตั้งหากให้น้องโมเม เพราะว่าผูกคนละที่ครับ ตอนที่เขายังอยู่กับแม่ บางครั้งเขาดึงดึงหางดึงหางโมเมนะครับ ให้ให้โมเมเอาหญ้ามาให้นะครับ <laughs> แม่สาว ดูบุญเหลือ ครับ ครับ
อืมบอกกูว่าเนาะเนี่ย
อืม ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เหลือ ขอบคุณนะครับ สาวจ๋าไอ้วงเดือน แม่วงเดือนจ๋าด้วยขอบคุณด้วย
จ๋าสวย บนสูงบน
ไม่ ไม่สวยเลยครับ
สวย
ขอบคุณครับ
ว่ามาเตี้ยช่วงหน่อย